เงินปันผลทบต้นนะครับจะสามารถเอาชนะเซ็ตได้ทุกปียังไงบ้างนะครับมาดูกันวันนี้ผมก็อยากจะให้ trick นะหรือว่าเป็นเกณฑ์เลยก็ได้นะครับที่สามารถเอาไปปรับใช้ได้เลยซึ่งผมเชื่อว่าถ้าพวกเราสามารถทำตามนี้ได้นะครับการที่เราจะได้ผลตอบแทนมากกว่าเซ็ตเนี่ยผมว่ามีโอกาสสูงถึง แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมคงไม่ลง detail แบบละเอียดเป็นหุ้นรายตัวหรืออะไรแบบนี้นะครับแต่ผมอยากจะให้เห็น concept ว่าการที่เราจะสามารถสร้างพอร์ตของเราให้เติบโตมากกว่าผลตอบแทนของเซ็ตเนี่ยซึ่งเซ็ตเนี่ยเฉลี่ยอยู่ประมาณสัก เอ่อ แปดถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีถ้าได้ซื้อตอนต่ำสุดนะครับต้องมองเลยว่าถ้าได้ซื้อตอนต่ำสุดนะไม่ใช่ไปซื้อแบบตอนข้างบนแล้วล่วงมาวิกฤตแล้วถือไปอีกรอบนึงอ่ะมันจะได้แบบนั้นมันมันไม่ได้นะครับต้องถือตอนต่ำมากๆนะนั่นหมายความว่าโอกาสที่เราจะลงทุนด้วยตัวเองนะครับเลือกหุ้น pick up หุ้นรายตัวแล้วลงทุนได้ชนะเซ็ตเนี่ยมีสูงนะครับทีนี้คำถามคือว่าแล้วเราใช้เงินปันผลเนี่ยทบต้นแล้วชนะเซ็ตได้แบบไหนนะครับผมก็ต้องบอกว่าเอาดู concept แบบง่ายๆก่อนนะถ้าวันนี้ระดับเงินปันผลที่เราลงทุนนะได้ปันผลเฉลี่ยเนี่ยอยู่ประมาณสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ กลยุทธ์นี้ถึงจะได้ผลแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคิดภาพง่ายๆครับวันนี้เราได้ปันผลสมมติได้ปันผล ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับห้าปีผ่านไปครับปันผลเท่าไหร่ครับห้าคูณห้าถูกไหม ห้าเปอร์เซ็นต์ คูณห้าก็คือได้ประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่าถึงแม้ผ่านไปห้าปีแล้วลงลงทุนไปเรื่อยๆเนี่ยถ้าเราได้ปันผลปีละ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะสร้างพอร์ตหรือเลือกหุ้นที่ปันผล ห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปเนี่ยนะครับสุดท้ายแล้วสิ่งเกิดขึ้นคือผ่านไปห้าปีแม้พอร์ตของคุณ จะติดลบลบ สิบเปอร์เซ็นต์ แต่คุณมีปันผลนะเป็น base นะเป็นฐานให้เรายืนอยู่แล้ว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะนั่นหมายความว่า ยี่สิบห้าลบสิบกลายเป็นเท่าไหร่ครับก็ยังบวกอยู่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายว่าคุณก็ยังชนะเซ็ตถูกปะแบบนี้หมายถึงว่าตัวเซ็ตเองก็ติดลบเหมือนกันนะแต่พอร์ตคุณไม่ติดลบเห็นภาพไหมครับแต่ถ้าวันนี้ หุ้นที่คุณเลือกเข้ามาลงทุนนะครับหรือปันผลเฉลี่ยของพอร์ตคุณเนี่ยได้ average อยู่แค่ สองเปอร์เซ็นต์ ผ่านไปห้าปี สองเปอร์เซ็นต์ คูณห้า ได้ สิบเปอร์เซ็นต์ เฉพาะตัวปันผลนะ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเซ็ตลบสิบเนี่ย นะเซ็ตลบสิบหรือพอร์ตคุณลบสิบเนี่ยไอ้ปันผลที่ได้มามันสู้ไม่ได้เลยพอเห็นภาพไหมนี่คือเหตุผลว่าทำไมผมบอกว่าอันดับแรกคุณต้องสร้างผลเฉลี่ยของตัวเงินปันผลนะครับที่เราจะได้ชัวร์ๆเนี่ยจากจากบริษัทที่เขาจ่ายปันผลมาเนี่ยให้ได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีก่อนกลยุทธ์นี้ถึงจะ work โอเคป่ะ อ่าทีเนี้ยคำถามคือว่าปันผลทบต้นเนี่ยมันช่วยยังไงได้บ้าง มันช่วยอย่างนี้ครับ มันช่วยทำให้การที่เราเข้าไปลงทุนในปีถัดๆไปเราจะได้ปันผลจากเงินต้นที่มากขึ้นผมยกตัวอย่างเอาตัวเลขแบบง่ายๆเนาะสมมุติมีพอร์ตสิบล้านนะครับพอร์ตสิบล้านเอาพอร์ตล้านหนึ่งก็ได้ให้เห็นตัวเลขง่ายพอร์ตล้านหนึ่ง เวลาคุณได้ปันผล ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะได้ประมาณ ห้าหมื่น ถูกไหม ล้านหนึ่งได้ ห้าหมื่น ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นพอเราได้ปันผลมา ห้าหมื่น เราเอากลับมา reinvest ต่อเอากลับมาทบต้นต่อมาซื้อหุ้นได้ปันผล ไอ้เงิน ห้าหมื่น เนี่ยก็ได้ปันผลอีกประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมนั่นหมายความว่าปีแรกเราได้ปันผล ห้าเปอร์เซ็นต์ จากฐานหนึ่งล้านถูกปะแต่พอมาปีที่สองเราจะได้ปันผล ห้าเปอร์เซ็นต์ จากฐาน หนึ่งล้านห้าหมื่น เห็นไหมครับได้สูงขึ้นไหม ห้าเปอร์เซ็นต์ ของอาจจะเพิ่มขึ้นไม่มากนะแต่มันเพิ่มขึ้นไงปีที่สาม เรา ได้ไปเท่าไหร่ครับได้ปันผล ห้าเปอร์เซ็นต์ จากฐานเท่าไหร่ครับหนึ่งล้านหนึ่งแสนกว่าบาทถูกปะเป็นตัวเลขแบบเอาเอาคร่าวๆหนึ่งล้านหนึ่งแสนกว่าบาทคือมันจะได้ ห้าหมื่น นิดๆหรือ หกหมื่น อะไรแบบเนี้ยนะครับปีที่สี่คุณจะได้ปันผล ห้าเปอร์เซ็นต์ จากฐานเท่าไหร่ครับเกือบเกือบล้านสอง ถูกไหม เพราะมันเพิ่มมากขึ้นไง พอเพิ่มมากขึ้นอ่ะถูกไหมมันก็จะมากขึ้นปีที่ห้าเนี่ยก็จะได้ปันผลประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ จากฐานเท่าไหร่ครับจากฐานเงินทุนที่เพิ่มขึ้นน่ะในการที่เราทบต้นลงไปอาจจะเป็นแถวๆอยู่ประมาณสักล้านสามอะไรแบบนี้ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยปันผลเราจะโตขึ้นเห็นปะ สุดท้ายเรากลับมาคิดทบต้นเนี่ยเงินต้นสมมุติเราไม่ได้เติมเพิ่มในห้าปีนี้เลยนะครับคือเราไม่ได้เติมเงินสดของเราเข้าไปเพิ่มเลยแต่เราใช้ปันผลในการ reinvest เข้าไปเรื่อยและขึ้นไปเรื่อยๆนะครับโดยที่ไม่ต้องยุ่งกับ capital gain เลยนะ นั่นหมายความว่าจากปีแรกที่เราได้ปันผลแค่ ห้าหมื่น แต่ปีที่ห้าเนี่ยนะครับมันได้ปันผลตีว่าประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ จากล้านสามแล้วกันก็คือประมาณ หกหมื่นห้าพัน เห็นไหมนั่นหมายความว่าถ้าเราคิดย้อนกลับมากับต้นทุนต้นทุนเราจริงๆที่ล้านเดียวเนี่ยเราจะได้ปันผลกลับมาประมาณ หกหมื่นห้าพัน ถูกไหมต่อปีจากเงินต้นหนึ่งล้านทันไหมครับ ทันไหมนั่นหมายความว่าผลตอบแทนเราจะอยู่ประมาณ หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเฉพาะตัวเงินปันผลนะครับ นี่คือเทียบกับว่าเงินปันผลของแต่ละบริษัทที่เราถือผ่านมาห้าปีเนี่ยไม่ได้โตขึ้นเลยนะครับยังคงอยู่กับที่นะจ่ายปันผลเท่าเดิมธุรกิจไม่ได้โตขึ้นเลยแต่ในความเป็นจริงแล้วมันเป็นไปไม่ได้ครับธุรกิจระดับมหาชนนะต้องบอกระดับมหาชนนะเขาต้องโตตลอด เขาต้องโตเรื่อยๆเพราะฉะนั้นพอเขาโตเรื่อยๆปันผลเขาจ่ายมากขึ้นเรื่อยๆอันนี้เป็นการยกตัวอย่างในแบบผมว่าเป็นเบสแบบขั้นต่ำมากที่สุดเพราะตัวผมเองที่ผมใช้กลยุทธ์นี้ในการลงทุนนะครับก็ต้องบอกว่าผลตอบแทนอ่ะปีแรกก็ทำผลมาสัก สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ปีที่สองก็ประมาณขึ้นมาประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ กว่าปีที่สามขึ้นมา หกเปอร์เซ็นต์ กว่านะมันขึ้นเรื่อยๆนะมันขึ้นเรื่อยๆนะอันนี้ไม่รวมกับถ้าเรามีการออมเงินเข้าไปเพิ่มอีกเติมเงินเข้าไปเพิ่มอีกเรามีการพร่องขายหุ้นบางส่วนออกมาหรือหุ้นที่ขึ้นไปกำไรเยอะเราขายออกมาแล้วเอากลับมาทบต้นอีกเนี่ยโอ้โหมันโตระเบิดนะครับเพราะฉะนั้นผมจะบอกว่ากลยุทธ์การใช้เงินปันผลทบต้นเนี่ย work มากๆนะครับไม่รวมถึงกลยุทธ์อื่นๆนะที่เรากลับมาทบคือทำยังไงได้ให้เงินต้นเราเพิ่มขึ้นจะด้วยเงินตัวเองในการเติมจะด้วยปันผลที่ให้เข้ามาจะจะด้วยการจากการขายหุ้นหรือพร่องหุ้นบางส่วนออกมาแล้วเอากลับมาลงทุนเพิ่ม ได้ทั้งหมดนะครับผมอยากบอกว่าในช่วงแรกของการลงทุนประมาณ สามถึงห้า ปีแรกทบต้นไปเลยครับ ยิ่งวิกฤตทบต้นไปเลยแล้วพอปีท้ายๆไม่ต้องทบ เพราะหุ้นมันแพงแล้วไงก็ก็ไม่ต้องลงทุนแล้วนึกออกไหมเก็บเป็นเงินสดก็ได้เก็บเป็นอะไรก็ได้นะครับแต่วันนี้ในตอนที่ตลาดหุ้นมันต่ำอยู่เราควรทบต้นไปให้เร็วที่สุดเพื่อให้ปันผลเรางอกเงยมากที่สุดเพื่อให้เรามีเงินต้นมากที่สุดพูดง่ายๆมันจะได้ปันผลเพิ่มขึ้นนะครับแต่ทั้งหมดทั้งมวลจะไม่ work เลยนะครับถ้าคุณไม่สามารถ pick up หุ้นให้ได้ปันผลเฉลี่ยประมาณสัก สี่ ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเอาตัวเลข ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ ผมบอกเลยนะครับว่าถ้าเมื่อไหร่ที่คุณสามารถเลือกหุ้นนะครับแล้วสร้างผลตอบแทนเฉลี่ยของตัวเงินปันผลเนี่ยได้ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับโดยไม่รวมกับพวกกองทุน REIT พวกกองทุนรวมโครงสร้างพื้นฐานต่างๆนะไม่ไม่เอาพวกนั้นเลยนะครับตัดพวกนั้นออกไปนะเพราะพวกนั้นมันปันผลมันสูงอยู่แล้วไง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แปดเปอร์เซ็นต์ เก้าเปอร์เซ็นต์ ถูกป่ะแต่วันนี้ผมมาพูดถึงตัวหุ้นรายตัวที่เป็นหุ้นบริษัทแม่จริงๆนะครับแล้วได้ปันผลเฉลี่ยตรงเนี้ยประมาณสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะ เดี๋ยว capital gain ปีละประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จะวิ่งตามคุณมาเองแบบอัตโนมัติ โดยที่คุณไม่ต้องไปนั่งเทรดนั่งกังวลนั่งเฝ้าจอไม่ต้องเลยครับ โฟกัสกับการสร้างปันผลให้ได้ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก่อน โดยที่ไม่รวมพวกหุ้นพวกกองทุนรวมโครงสร้างต่างๆนะครับ ทำตรงนี้ให้ได้แล้วเดี๋ยว capital gain มันจะมานึกออกไหมครับเงินปันผลมา capital gain มาเงินเติมเข้ามาเพิ่มเงินสดจากการทำงานทำธุรกิจของเราเอาเข้ามาเติมเพิ่มพอร์ตเราจะโตระเบิดครับแล้วรับรองว่าคุณจะสามารถชนะเซ็ตได้ทุกปีจริงๆนะครับปีไหนที่เซ็ตลบพอร์ตคุณอาจจะบวกก็ได้ปีไหนที่เซ็ตลบหนักพอร์ตคุณจะติดลบน้อยมากนะครับแล้วปีไหนที่เซ็ตวิ่งขึ้นซึ่งปีที่เซ็ตวิ่งขึ้นมีเยอะมากๆนะครับในสิบปีเนี่ยเซ็ตจะวิ่งขึ้นอยู่ประมาณสัก หกถึงแปด ปีมีขาลงแค่ประมาณสองปีเท่านั้นเองนะเพราะฉะนั้นถ้าคุณทำแบบนั้นได้ช่วงที่เซ็ตขึ้นพอร์ตคุณจะโตมากกว่าเซ็ตเยอะนะครับแล้วนั่นแหละครับจะเป็นจุดชี้วัดครับว่าคุณจะสามารถสร้างพอร์ตของคุณให้เติบโตมากได้เท่าไหร่กันนะครับกลยุทธ์นี้เอาลองไปปรับใช้ดูผมเชื่อว่าจะช่วยให้พอร์ตการลงทุนของพวกเราดีขึ้นได้อย่างแน่นอนครับสวัสดีครับ